เอาละครับ เดี๋ยวพี่ปอจะพาน้องๆย้อนอดีตกลับไปดูประวัติศาสตร์ของเรื่องธาตุและกัมมันตรังสีกันครับ ไปกันเลยฟุ๊บ โอ้ พิพิธภัณฑ์นี้กว้างใหญ่จังเลยครับน้องๆ เอ๊ะ ถ้าย้อนกลับไปนะครับ เมื่อปี หนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบแปด เนี่ย น้องๆรู้ไหมครับว่าสมัยนั้นเนี่ยมีธาตุเกิดขึ้นเยอะมากนะครับ ที่เราได้ค้นพบ อย่างเช่นอันนี้เลย อันนี้เราเรียกกันว่าธาตุยูเรเนียม ส่วนอันนี้ เราเรียกกันว่าธาตุโพโลเนียม และอันนี้ครับเราเรียกกันว่าธาตุเรเดียม เอ๊ะน้องๆลองดูสิครับว่าธาตุเหล่านี้เรารู้จักธาตุอะไรกันบ้าง น้องๆรู้ไหมครับว่าธาตุที่พี่ปอพูดมาสามตัวเมื่อกี้นะครับ เราเรียกกันว่าธาตุกัมมันตรังสี เดี๋ยวพี่ปอจะเล่าให้ฟังครับ เอาละครับ เดี๋ยวพี่ปอจะพาน้องๆย้อนอดีตกลับไปดูประวัติศาสตร์ของเรื่องธาตุและกัมมันตรังสีกันครับ ไปกันเลยฟุ๊บฟุ๊บอ่า เราย้อนกลับมาอยู่ในอดีตแล้วนะครับน้องๆ ในสมัยประวัติศาสตร์นะครับ มีนักวิทยาศาสตร์ ที่ชื่อว่าปิแอร์และมารีคูรีนะครับ เขาเนี่ยเป็นนักวิทยาศาสตร์ที่มีชื่อเสียงระดับโลกเลยนะครับ ในตลอดระยะเวลาที่เขาทำงานเนี่ยเขาได้ค้นพบนะครับ เกี่ยวกับธาตุกัมมันตรังสีนะครับ ซึ่งใช้เวลาเนี่ยกว่า สี่ ปีนะครับ น้องๆลองดูนะครับ ในเวลา สี่ ปีเนี่ยเขาได้ค้นพบว่าธาตุแต่ละชนิดเนี่ย มันมีคุณสมบัติที่มีทั้งประโยชน์และโทษนะครับ ซึ่งสิ่งที่เขาได้ค้นพบก็คือเขาสามารถแยกธาตุเรเดียมนะครับ ออกจากแร่พิทเบนได้ อ่าซึ่งพอเขาแยกออกมาได้แล้วเนี่ยเขาก็ค้นพบว่าธาตุเรเดียมเนี่ย สามารถรักษาโรคผิวหนังและก็มะเร็งได้ครับ ซึ่ง การค้นพบในครั้งนี้นะครับ ก็ถือว่าเป็นประวัติศาสตร์ที่ยิ่งใหญ่นะครับ ของนักวิทยาศาสตร์ในสมัยนั้นนะครับ ซึ่งในตัวของเขาเองเนี่ยก็ถือว่าเสียสละมากๆ เพราะว่าธาตุกัมมันตรังสีเนี่ยนะครับ ถ้าเราไปอยู่ใกล้ๆนานๆเนี่ยมันก็จะส่งผลนะครับทำให้ร่างกายของเราเนี่ย มีอันตรายเกิดขึ้นได้นะครับ เพราะฉะนั้นน้องๆเองเนี่ยห้ามไปอยู่ใกล้กับธาตุกัมมันตรังสีนะครับ เอ๊ะน้องๆเคยเห็นป้ายนี้ที่ไหนนะ อ่ะน้องๆเคยเห็นป้ายแบบนี้ไหมครับ ตอนที่น้องๆเนี่ยมาที่โรงพยาบาลนะครับ น้องๆเห็นไหมครับว่าจะมีป้ายที่เป็นสีเหลืองๆแบบนี้นะครับ แล้วก็จะมีเป็นสีดำๆตรงกลางแบบนี้เป็นวงกลมจุดใช่ไหมครับ แล้วก็สัญลักษณ์หน้าตาแบบนี้เลยนะ แบบนี้เนี่ยเราเรียกว่าสัญลักษณ์คำเตือนนะครับ ที่เกี่ยวกับว่าบริเวณนั้นเนี่ยมีธาตุกัมมันตรังสี นั่นหมายความว่าในโรงพยาบาลเนี่ยเขาก็ใช้ธาตุกัมมันตรังสีนะครับในการรักษาผู้ป่วยด้วยนะครับ แต่น้องๆเนี่ยต้องระวังนะครับ อย่าไปใกล้กับบริเวณนั้นนะครับ เพราะว่าธาตุกัมมันตรังสีถ้าเราได้รับนะครับในปริมาณมากๆเนี่ยก็จะส่งผลเกิดอันตรายแก่ร่างกายเราได้ครับ อ่าเรากลับมาที่ปัจจุบันแล้วนะครับน้องๆ เมื่อกี้เราไปดูประวัติศาสตร์มา พี่ปอบอกเลยว่าโอ้โห สุดยอดมากๆนะครับ น้องๆลองดูสิครับ มารีคูรีแล้วก็ปีแอร์เนี่ยเขาเป็นนักวิทยาศาสตร์ที่มุ่งมั่นมากๆเลยนะครับ ถึงแม้ว่าเขาจะได้รับผลกระทบนะครับ จากธาตุกัมมันตรังสีนะครับ แต่เขาก็ทำให้เราเนี่ยค้นพบนะครับธาตุเรเดียมนะที่สามารถเอาไปใช้ประโยชน์ทางวิทยาศาสตร์ได้ โอ้โห เขามุ่งมั่นจนเขาประสบความสำเร็จเลยนะครับ ในอนาคตพี่ปอก็อยากเป็นนักวิทยาศาสตร์ที่เก่งๆ แบบเขาเหมือนกันครับ เอาละครับน้องๆ พี่ปอมีการทดลองสนุกๆ มาให้น้องๆทำกันอีกแล้วนะครับอ่าบอกเลยว่าน้องๆ เนี่ยสามารถทำเองได้ที่บ้านเลย นั่นก็คือการทดลองถั่วเต้นระบำถั่วเต้นระบำนะครับอ่ะเราไปดูกันเลยว่าอุปกรณ์มีอะไรกันบ้างครับ อุปกรณ์นะครับก็จะมีนี่เลยเมล็ดถั่วเขียวครับ มีโซดา น้ำเปล่า แล้วก็แก้วสองใบครับอ่าแค่นี้เองครับอ่ะเดี๋ยวเรามาเริ่มทำการทดลองกันเลยครับ เราแก้วมานะครับสองใบนะครับ และเราก็แก้วหนึ่งนะครับ เราใส่เป็นน้ำเปล่า แล้วอีกแก้วหนึ่งเนี่ยเราใส่เป็นโซดานะครับ หลังจากนั้นนะครับให้เราเอาถั่วเขียวมาครับ แล้วก็เทใส่ลงไปแบบนี้เลยอ่าใส่ไปทั้งสองอันเลยนะครับ ใส่ไปเรียบร้อยแล้ว แล้วเราก็มาสังเกตกันครับว่าเกิดอะไรขึ้น โอ้โห น้องๆลองสังเกตดูสิครับว่าแก้วสองใบนี้เนี่ยมีความแตกต่างกันอย่างไรครับ ลองดูสิ เป็นยังไงบ้างครับ น้องๆลองดูแก้วสองใบนี้เห็นอะไรครับ แก้วแรกที่ใส่น้ำเปล่า ถั่วเป็นยังไงครับ ถั่วนอนที่ก้นใช่ไหมนะครับ ถั่วถั่วไม่ขยับเลยใช่ไหมนอนอยู่ที่ก้นหมดเลย แต่แก้วอีกใบหนึ่งนะครับ คือแก้วที่ใส่โซดา น้องๆเห็นไหมครับว่าถั่วเนี่ยจะลอยขึ้นลงขึ้นลงเล็กน้อยนะครับ ก็จะมีการขยับตัวแบบนี้ครับ เอ๊ะแล้วมันเป็นเพราะอะไรกันนะ เอาละครับ ที่น้องๆเห็นเมล็ดถั่วเขียวเนี่ยเต้นระบำแบบนี้ได้นะครับ ในแก้วที่มีน้ำอัดลมนะครับ หรือว่าโซดาเนี่ยก็เป็นเพราะว่าในน้ำอัดลมเนี่ยเขามีแก๊สคาร์บอนไดออกไซด์นะครับ หรือว่า ซี โอ ทู นะครับ ซึ่งแก๊สคาร์บอนไดออกไซด์เนี่ยจะมีลักษณะเป็นฟองนะครับ ซึ่งฟองแก๊สเนี่ยแหละจะช่วยพยุงนะครับทำให้เมล็ดเนี่ยถั่วเขียวเนี่ยลอยขึ้นนะครับ แล้วก็ร่วงลงมาแบบนี้นะครับ เห็นไหมน้องๆเคยเห็นใช่ไหมครับ เวลาโซดาจะมีฟองเนี่ยมันก็จะช่วยพยุงถั่วเขียวให้เต้นระบำได้นั่นเอง